สวัสดีครับ Timeshare นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาแชร์กันแล้วกัน ถือว่าเป็นเรื่องค้นพบใหม่ของตัวเองเหมือนกันครับ บอกว่าช่วงนี้หลายๆคนใช่ไหม จะต้องมานั่งสอนออนไลน์ หรือแม้กระทั่งหลายๆคนผันตัวเองมาเป็น อ่า นักพูดหน้ากล้องมากขึ้นเหมือนผมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการค้นพบใหม่ของตัวเอง เนื่อง เนื่องจากที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญของการสอนเลยเนี่ย มันก็คือการ คือผมจะมีคอนเซปต์ว่าหน้าต้องใสไมค์ต้องดัง แต่ตอนนี้หน้าผมยังไม่ใสนะ เพราะว่ายังไม่มีไฟห้องค่อนข้างมืด แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือไมค์ต้องดัง ผมก็เลยอะไรฮะ ผมก็เลยไปเลือกซื้อไมค์ ตอนแรกอะผมใช้ไมค์จาก อ่า โน้ตบุ๊ก มันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ หรือบางทีผมก็ไปซื้อไมค์แบบนี้มานะฮะ ไมค์แบบสายๆแบบยาวๆแบบนี้นะฮะ มันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ดีกว่านี้มีอีกไหม ผมก็เลยตัดสินใจ อ่ะ ซื้อไมค์ตัวนี้มานะครับ ซึ่ง ซึ่งอันที่จริงในตลาดอาจจะไม่แพง แต่ผมซื้อค่อนข้างแพง <laughs> ประมาณเกือบ สองพัน นะฮะ ก็ อ่า โดยที่ไมค์ตัวนี้ที่แรกผมซื้อมาเนี่ย ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งว่าเวลามันต่อกับ อ่า โทรศัพท์แล้วเนี่ย มันไม่ติด เออ พอมันไม่ติด ผมก็เลยทักไปถามเขาว่า เอ๊ะ ทำไมต่อกับคอมพิวเตอร์มันติด แต่ว่าต่อกับโทรศัพท์มันไม่ติด เออ ผมก็เลยว่า อ่ะ ไม่เป็นไร อ่า อย่างน้อยก็ต่อกับคอมพิวเตอร์เอาก็แล้วกัน ก็เลยต่อกับคอมพิวเตอร์ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ คอมพิวเตอร์มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมยังไม่มีกล้องใช่ไหมฮะ แล้วกล้องส่วนใหญ่ของผมก็จะใช้จากโน้ตบุ๊ก ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า เอ๊ะ ผมอยากได้กล้องแบบดีหน่อย อย่างน้อยก็กล้องจากโทรศัพท์ แล้วก็ไมค์ดีหน่อย จากไมค์ที่ผมซื้อมา <laughs> ที่ โอ้ ลงทุนมาตั้งเกือบ สองพัน นะฮะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้มันดีได้ ผมก็เลยลองไป search หาใน YouTube หรือว่าอะไรต่างๆ ผมก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ เขาตอบมาว่าสิ่งสำคัญเลยฮะ ถ้าเราซื้อไมค์ตัวนี้มาแล้ว เขาก็จะแถม อ่า ตูดเชื่อมของเราเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์เลย พอเราเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์ อ่า เป็นเหมือนกับสายชาร์จนะฮะ พอเราเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์แล้วเนี่ย แต่เออแปลกนะฮะ ไอของผมอ่ะ มันมี มีเฉพาะ อ่า ที่มันต่อกับ Android ได้เท่านั้น ต่อกับ iPhone เนี่ยยังไม่เห็นนะครับ อ่า พอต่อได้แล้ว สิ่งสำคัญก็คือว่า อ่า พอต่อได้แล้วเนี่ย มันยังเชื่อมต่อไม่ได้อีก มันยัง คือมันพูดอย่างเงี้ย เราได้ยินเสียงตรงหูฟัง แต่ว่าในวิดีโอของเราไม่ได้ยินเว้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไร มันมีอะไรอีกไหมที่มันจะทำให้มันได้ยินทั้งสองอย่าง ผมก็ ก็เลยทักไปถามเขานะครับ สิ่งที่เขาตอบก็คือ เราจะต้องเข้าไปที่ setting หรือตั้งค่านะครับ พอเราเข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เลื่อน เลื่อน เลื่อนไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะ พอตั้งค่าเพิ่มเติมเสร็จแล้ว อ่า มันจะมีคำว่าตั้งค่าเปิด โอ ที จี นะ มันเหมือนกับการเชื่อมอุปกรณ์ภายนอกนะครับ พอเราตั้งค่าเปิดอุปกรณ์ โอ ที จี เสร็จแล้วก็ถือว่าเสียงของเราก็จะ เอ่ มันก็จะออกสัญญาณเป็นสัญญาณเปิดให้เรานะฮะคราวนี้ผมก็รู้สึกว่าทำได้แล้วล่ะก็ลองมาอัดดูแต่ผลที่ได้คือไมค์ก็ยังไม่ติดอีกใช้กล้องของโทรศัพท์แล้วก็แอปถ่ายรูปของโทรศัพท์มันก็ยังไม่ติดอีกผมก็เลยตัดสินใจครับ เข้าไปที่อะไรเข้าไปที่อ่าเขาเรียกว่าแอป Open Camera อ่าเราต้องโหลดแอป Open Camera เข้ามาครับพอเราโหลด อ่าแอปเขาเรียกว่า Open Camera มาแล้วใช่ไหมฮะ ต่อมาก็คือเราเข้าไปที่ Video Setting นะครับพอเข้าไป Video Setting มันก็จะมีการเกี่ยวกับอ่าการเขาเรียกว่ามีคำว่า Audio Source นะครับพอเข้าที่ Audio Source เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าอ่าเป็นจากปกติให้มันกลายเป็น external ไมค์นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ตัวแอปอ่า Open Camera ในการถ่ายวิดีโอกันซึ่งมันก็จะได้ทั้งเสียงแล้วก็ได้ทั้งภาพจากอ่าโทรศัพท์ของเรานะครับวันนี้ก็เป็นอยากจะมาแบ่งปันนะครับเพราะว่า สำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการที่จะออกมาไลฟ์สดหรือว่าออกมาอัดวิดีโอหรือทำคอร์สออนไลน์ส่วนตัวเนี่ยไมค์ต้องดังชัดเจนระดับหนึ่งนะครับนี่ผมกำลังศึกษาแล้วก็กำลังพยายามนะครับใครที่กำลังศึกษาอยู่หรือว่ามีอะไรแนะนำสามารถที่จะแนะนำในเพจ Timeshare ได้เลยสำหรับวันนี้ อี พี นี้นะครับการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆสำหรับการค้นพบใหม่วันนี้ของตัวเอง <laughs> ก็ขอบคุณแล้วก็เจอกันใน อี พี ต่อไปขอบคุณครับ